ขอโนเทมเลยแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว โดนดันป้อมแล้วไหวไหมไหวอยู่ครับไหวอยู่ยัตเตอร์แมน buff หลบแล้ว KANTIPONG PK สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวจะมา จัดทีมนะครับ3กองหลังเนาะ แล้วก็จะเอาไป test PVP กันนะครับว่ามันใช้ได้ไหม3กองหลังเนี่ย เป็น3กองหลังที่มี buff แล้วก็มี damage นะครับ แล้วก็มีป่วนด้วยนะโอเคครับ ส่วนตาราง login 7 วันผมครบแล้วนะอันนี้ใน ID 2 นะครับโอเค ครบถ้วนครบถ้วน Ranger เดือนใหม่รอบนี้ผมไม่น่าจะได้เปิดนะครับเพราะว่า หลักๆเนี่ยผมชอบที่จะเปิดรอบโคลาโบมากกว่านะครับรูบี้ก็ดองไว้ก่อนก็ในส่วนของตั๋วกาชาตั๋วกาชาผมก็จะเก็บไว้ก่อนนะครับ เผื่อมีเซอร์ไพรส์นะในการเปิดขายของตัวเกมนะครับในการขายแสงมืดตัวเก่าเนาะ ซึ่ง ID นี้ผมเล็งที่ ID 2 นะผมเล็งที่บราวโยมิกับตัวเจสสิก้าเนโครเมนเซอร์นะครับ2ตัวนี้นะที่จะเอามาเสริมทีมครับเดี๋ยววันนี้จะมาทดสอบ3กองหลังเนาะที่ผมจัดไว้หน้า home เนี่ยนะครับ3ตัวนี้นะจะประกอบไปด้วยยัตเตอร์แมนนะครับ1ตัว ร่าง hyper นะ อัยการอัจฉริยะเอ็ดเวิร์ดนะครับ1ตัว แล้วก็ เจมมืดนะครับอันนี้จะเป็นตัว buff นะครับแล้วก็ ป่วนเลย โอเค เดี๋ยวมาดูกันที่ตัวแรกก่อนนะครับยัตเตอร์แมน1นะตัวนี้ผมจะเอามา buff แล้วก็ทำ damage นะครับ buff เนี่ยจะเป็น skill แรกนะ เอ้ย ไม่ใช่ buff จะเป็น skill 2ส่วน skill แรกเนี่ยจะเป็น skill damage นะครับ skill แรกจะทำ damage 37 เท่านะครับแล้วก็ลดพื้นที่การใช้ทักษะของศัตรูนะก็คือลดพื้นที่การใช้ skill นะครับ 40% 10 วิ ลดการต้านทักษะด้วยนะครับของศัตรูนะ 40% เหมือนกันนะครับ10 วิ ในส่วนของ skill 2ยัตเตอร์แมนผู้ผดุงความยุติธรรมอันนี้จะเป็น skill buff ครับ นี่ buff กระจายเลยนะครับ <laughs> buff เพิ่มหลบหลีก 60% buff หลบหลีกทักษะ 60% แล้วก็ buff ต้านทักษะเนี่ยอีก 60% นะครับ แถมยังมีการสะท้อนความเสียหายทักษะที่ได้รับนะครับทางเวทนะ 150% นะครับ ก็ 1.5 เท่าเนาะ ทั้งหมดเนี่ยอย่างละ 7 วินาทีนะครับในร่าง hyper นะส่วนความสามารถ hyper จะเป็นสร้างร่างโคลนนะครับก็ค่อนข้างดีนะ ส่วนเกียร์ที่ใส่ก็ประมาณนี้ครับ เพราะว่ามันตีหนักอยู่แล้วนะ เดี๋ยวให้ดู stat นะครับ เนี่ยค่อนข้างตีหนักนะ <laughs> ความเร็วในการโจมตีเนี่ยครับปาไป200นะโอ้พระเจ้าช่วย ความเร็วการเคลื่อนที่110นะครับระยะโจมตีเนี่ยค่อนข้างไกลนะ390ของสายว่องไวก็ถือว่าประมาณนี้นะครับ แต่ที่ ให้มาเยอะมากนะครับจากตัวเกมก็คือความแม่นยำทักษะนะ 30% เยอะมากครับ เยอะจริงๆค่อนข้างแม่นเลยนะครับเนี่ย ส่วนแรกก็ประมาณนี้ครับลดแร่2จุดนะ2ช่องนะครับก็คือช่องกลาง1ช่องตกแต่ง1นะครับ แล้วก็ช่องแรกผมจะใส่คาถาเวทของราชินีแซลลี่เนาะประมาณนี้ครับ ต่อมาอัยการอัจฉริยะเอ็ดเวิร์ดนะอันนี้ลูกรักผมเลยนะครับเนี่ย <laughs> บอกแล้วบอกอีก เดี๋ยว skill แรกจะเป็น skill damage นะครับนี่หมากรุกแห่งหลักเหตุผลโจมตีกระเด็นถอยหลังสร้างความเสียหาย15เท่านะครับแล้วก็ลดการต้านทักษะของศัตรูในพื้นที่ 70% ลดการใช้ทักษะของศัตรูเนี่ยอีก 50% นะครับ ส่วน skill 2เป็น skill buff นะครับเพิ่มความแม่นยำทักษะ 12% โอ้เยอะจังเลย <laughs> เพิ่มอัตราการใช้ทักษะ 50% นะครับเพิ่มความเร็วในการโจมตีอีกเพิ่มความเร็วในการโจมตีเนี่ย 100% นะครับ เพิ่มพลังโจมตี บวก 300% เป็นตัวเก่าแล้วนะตั้งแต่ปลายปี ใช่ไหม ประมาณปลายปี 2017 นะครับถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> ผิดพลาดประการใดขออภัยครับ ส่วน stat ของอัยการ ความเร็วในการโจมตี 167 ความเร็วการเคลื่อนที่ 125 นะครับระยะโจมตีเนี่ย ค่อนข้างไกลครับไม่ใช่ค่อนข้างไกลไกลเลยนะครับ 425 แล้วก็ stat ตรงนี้นะครับใช้ skill 50 นะครับเป็นการเป็นอัตราใช้ skill เดิมเนาะ อัตราหลบ skill เดิมเนี่ย 40% ความแม่นยำเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับที่ 10 ต้าน skill 0นะครับลดแร่2จุดนะแล้วก็ผมจะเน้นไปที่ต้าน skill นะครับเพราะว่ายืนไกล นี่ ช่องกลางจะใส่ชุดฮาโลวีน ช่อง ตกแต่งนะครับจะใส่เหล้าโรงเตี๊ยม ลดแร่เนาะแล้วก็ต้าน skill ส่วนช่องแรกจะใส่ เกียร์7ดาวนะครับจากรอบซากุระวอนะอามามิยะคุนิซาดะนะครับ เกียร์นี้ค่อนข้างดีนะมีลด cooldown Ranger ด้วยนะครับ ต่อมาตัวทีเด็ดนะครับในการป่วนนะครับแล้วก็ buff นะก็คือ เจม Ultra Purple นะครับ เจมม่วงนั่นเอง skill แรกของเจมนะครับเป็น skill buff นะเพิ่มความเร็วการโจมตี 200% แล้วก็ skill นี้เด็ดมากนะครับต่อมานะ เพิ่มความแม่นยำทักษะนะครับก็คือเพิ่มแม่นยำ skill เนี่ย 30% นะครับ7วิ เพิ่มอัตราการใช้ทักษะ 30% buff ดีด้วยเนี่ยดูเห็นไหม skill 2เลเซอร์แห่งความยุติธรรมนะครับ ล้างอมตะของศัตรูแล้วก็เปลี่ยนสภาพฝั่งนะก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยกลายเป็นหินนะครับ แต่ผมทำได้แค่140นะครับนี่ เลเวล140นะ ตอนนี้ผมชั่งใจอยู่นะครับว่าจะทำ max ตัวไหนนะแสงมืดก็คือมีโคนี่อาม่า1ตัว เจมม่วง1ตัวแล้วก็ซลี่หม้อบินนะครับอีก1ตัวนะ ผมยังคิดอยู่ว่าผมจะทำ max ตัวไหนนะครับเพราะว่าตอนนี้มี18ตัวนะครับกบม่วงเนาะแล้วก็ถ้าไต่หอคอยได้19แล้วก็ทำภารกิจประจำวันเนี่ย ที่ จะได้กบม่วงนะครับของรอบเดือนนี้นะก็คือตรงนี้ครับเนี่ย อีก1ตัวก็จะครบ20พอดีนะ เลยคิดว่าอยากจะทำแสงมืดแม็ก1ตัวแต่ยังไม่รู้ว่าจะทำตัวไหนนะครับ อ่ะ ประเด็นประมาณนี้ ในส่วนของ stat ของเจ้าเจมม่วงนะครับ อัตราการโจมความเร็วในการโจมตีนะครับ152ความเร็วการเคลื่อนที่95ก็ ไม่เร็วไม่ช้านะครับระยะโจมตี340นะครับ ประมาณยัตเตอร์แมนนะประมาณนะครับ เป็นสายไหวพริบนะ stat ประมาณนี้ครับ อัตราใช้ skill 30% หลบ skill 0ความแม่นยำทักษะ 30% ต้าน skill 20นะครับประมาณนี้ โอเคครับเดี๋ยวจะไป test กันที่ด่าน406กับด่าน417เนาะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวไปกันที่ ห้องทดลองก่อนนะครับเดี๋ยวไปรีกระดานดูก่อนเนาะเผื่อได้อะไรดีๆ <laughs> ขอแจมๆหน่อย เรียบร้อยครับโอ้เหมามงซะมั้ง <laughs> เหมือนจะเลิกไม่ดีครับโอเคไป stage หลักกันดีกว่า มากันที่ด่าน406นะผมตั้งตัวไว้แล้วนะครับ ไปลุยกันสักหนึ่งรอบกับด่านยาวนะครับด่าน406ผมกด auto เลยเอากด auto คูณ1ดีกว่า ใน stage หลักเนี่ย มันจะเป็นที่ให้เรา test skill นะครับ แล้วก็ test ระยะยืนนะครับว่ายืนใกล้ยืนไกลห่างแค่ไหน skill ติดดีไหม skill รูปแบบเป็นยังไงนะครับ เนี่ยเป็นทีมยืนไกลนะครับ3ตัวนี้ <laughs> ก็เลยศัตรูจะไม่ค่อยเข้าถึงตัวเท่าไหร่นะครับ โอเคครับรอบแรก มากันที่ด่าน417นะครับอันนี้จะเป็นด่านสั้นนะไปครับ ผมกด auto คูณ1ไว้เลย เจมบัฟนี่ skill ออกนะครับทนายอัยการนะครับ ผมว่ายัตเตอร์แมนเนี่ย skill เขาตีหนักดีนะครับ แค่ไม่มีทะลุอมตะเนี่ยแต่ถ้าเพื่อนล้างอมตะให้เนี่ยมันตีสบายเลยนะครับยัตเตอร์แมนเนี่ย ถ้าดูจุดโจม จุดโจมตี <laughs> ของทั้ง3ตัวนะครับไกลมากครับเนี่ยศัตรูเข้าไม่ถึงเลยนะแล้วออก skill กันบ่อยมากนะครับเนี่ยดู พูดผิดบ่อยจังวันนี้ โอเคครับ ด่าน 417 นะ เดี๋ยวจะไป test นะครับกันใน PVP นะ สัก 2-3 รอบนะครับ ไป เดี๋ยวจะตีกันสัก 3 รอบนะ ขนพอมีครับ ไป รอบแรกขอเจอทีมนี้เนาะ น่าจะพอสู้ได้ครับ มีน้ำ3ตัว 1 2 3 มีไม้2ตัว 1 2 แล้วก็มีไฟ2ตัวนะครับ 1 2 อ่ะ แล้วก็ ธาตุพิเศษนะครับ ก็คือแสงมืดนะ 1 2 3 น่าจะพอสู้ได้ครับ ผมจัดไปแล้วนะครับ จัดเข้าทีมไปเลย ทั้ง3ตัวเนาะ ก็จะมีเจมม่วง อัยการ เอ็ดเวิร์ด แล้วก็ยัตเตอร์แมนนะครับ ไปลุย สู้ได้ สู้ได้ สู้ได้สิ auto เลยครับ เห็นไหมครับ ยัตเตอร์แมนนี่ skill ยัตเตอร์แมน ได้อยู่ครับ ได้อยู่ครับ buff ก็ดี ตีก็แรงนะครับ สำหรับ3ตัวนี้นะ แถมยังป่วนด้วยนะ น่าจะ no item ได้นะครับ มีตัวป่วน <laughs> ผมมีตัวป่วน2ตัวนะครับ คือริวกับ เจมม่วงนะ โอเค รอบแรกฉลุยครับ รอบ2ไป ขอตีทีมนี้แล้วกันนะครับ รอบที่2นะ ค่อนข้างจะหนักหน่วงอยู่นะครับ <laughs> มีโคนี่แสงนะครับโคนี่มืดตัวใหม่นะ แล้วก็มีรีวายนะครับ แล้วก็ฮิมาวาริเนาะ ธาตุไฟ เพราะว่าทีมผมเนี่ยจะหนักไปทางธาตุไม้นะครับ ประมาณ4ตัวนะ อ่ะ ลองสู้ดูครับ ไป ลุย สู้เขาเซ่ สู้ได้เซ่ สู้เขา สู้เขา โอ้โห มาถึงก็โดนน้ำแข็งแต่หัววันเลยนะครับ ผมเกลียดมากเลยนะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยพวกลงน้ำแข็งนะครับ น่าจะพอได้อยู่ครับ ผมตั้งตัวได้แล้วนะครับ ยัตเตอร์แมนก็ buff ดีอยู่นะครับ ยัตเตอร์แมน buff หลบนะ buff หลบ buff ต้าน แล้วก็เจมมืดเนี่ย ไอ้เจมม่วงนะ buff แม่นนะ ส่วนอัยการเนี่ย จะ buff เพิ่มอะไรนะ เพิ่มพลังโจมตีนะครับ แล้วก็เพิ่มอัตราการใช้ skill โอ้ยังพูดไม่จบเลย <laughs> โอเคครับ ชนะนะ รอบ2 รอบ3 ไปครับ รอบที่3นะครับ ขอเจอทีมนี้เลย ขอหนักๆเลยนะครับ โอ้ทีมนี้ธาตุน้ำเขาเยอะมากนะครับ ประมาณ6ตัวป่ะ 6ตัวครับ 1 2 3 4 5 6 ทีมผมเนี่ยชอบธาตุน้ำมากนะครับ เพราะว่าทีมผมธาตุไม้เยอะนะ <laughs> ไฟเขาเนี่ยมี2ตัวนะครับ 1 2 แล้วก็มีธาตุไม้2ตัว 1 2 น่าจะพอฟัดพอเหวี่ยงนะครับ หรือไม่อย่างนั้นก็หักปากกาเซียนผมแพ้ไปเลย <laughs> ลุยครับ น่าจะชนะอยู่ นี่ไม้ผมมี 1 2 3 4 5 นะครับ โอ้โห เยอะมาก <laughs> ไป พึ่งบารมียัตเตอร์แมนกับริว แล้วก็ อะไรอ่ะ อีกตัวหนึ่งอ่ะ จำชื่อไม่ได้ <laughs> ชิโนบุ โอเค ได้อยู่ครับ ได้อยู่ครับ นี่ยัตเตอร์แมน buff หลบด้วยนะ ได้อยู่ครับ ขอโนเทมเลยแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆละ โอ้โห ก๊อปปี้ดีครับ เจ้าโคนี่เศรษฐีนะ ผีเข้าผีออกเหมือนกันครับตัวนี้ ผมมองว่างั้นนะ ติดดีก็ดีดี ไม่ติดก็ไม่ติดเลยนะครับ เนี่ย จังหวะมันเนี่ย งงเหมือนกัน โอ้โห โดนดันป้อมแล้ว ไหวไหม ไหวอยู่ครับ ไหวอยู่ ยัตเตอร์แมน buff หลบแล้ว เจมม่วงนี่ buff เพิ่มความแม่นยำนะครับ ก็เพิ่มความเร็วในการโจมตี ผมว่าเจมม่วงเนี่ยควรมีติดทีมนะครับ คนไม่มีก็อาจจะเล่นยากหน่อย แต่เล่นได้ครับ แต่ถ้าได้ก็จะดีนะครับ จบแล้ว โอเค เรียบร้อยครับ 3 รอบนะ ขอไปดูเกียร์คนล่าสุดก่อนนะครับ ก็ไม่ได้ขี้เหร่ขี้ริ้วอะไรนะครับ สวยเลย เกียร์สวยนะครับ ได้อยู่ ได้อยู่ จริงๆตัวนี้ก็อยากจะให้เอาออกจากทีมนะครับ <laughs> แร่ก็ไม่ลดนะ ดูนี่ เนี่ย ไม่ได้ลดแร่เลยครับ ประมาณนี้ครับ เขาอาจจะมีตัว Ranger ประมาณนี้เนาะ โอเคครับ PVP 3 รอบ จากการทดสอบใน stage หลักแล้วก็ stage PVP นะครับ 3 ตัวนี้เนี่ย ผมมองว่าลงตัวนะครับในการยืนกลุ่มหลังเนาะ แล้วก็มีการ buff ด้วย ยัตเตอร์แมนเนี่ย ยัตเตอร์แมนนะครับ จะ buff หลบหลีก หลบทักษะ แล้วก็ต้าน skill แล้วก็มีสะท้อน damage เวทนะครับ แล้วก็มี damage ด้วย ส่วนอัยการนะครับ จะมี skill damage นะครับ อาจจะ skill damage ไม่แรงเท่าไหร่ แต่มี option เพิ่มมาคือกระเด็นถอยหลังนะครับ แล้วก็มี buff เพิ่มพลังโจมตี buff ใช้ skill แล้วก็เพิ่มความแม่นยำทักษะนะ ส่วนเจมม่วงเนี่ย มันสุดยอดอยู่แล้วครับ ดูการ buff ของมันนะ เพิ่มความแม่นยำ skill เนี่ย 30% ก็ buff แม่นดีนะครับ แล้วก็ skill มันป่วนมากนะครับ เปลี่ยนสภาพฝั่งศัตรูนะ เมื่อกี้เราเห็นว่ามันครบเครื่องมากนะครับ ทั้ง3ตัวเนี่ยพอลงทีมเดียวกันเนาะ แต่มีตัวไหนก็ ใช้ตัวนั้นนะครับ อาจจะไม่ต้องใช้ 3 ตัวเหมือนผมก็ได้นะ ผมเป็นการแบบว่า หาเซต buff แล้วก็ให้มันเข้าทีมนะครับ ผมก็ได้แบบนี้นะ <laughs> ถือว่าใช้ได้นะครับ 3 ตัวเนี้ยถ้าจับลงทีมเนี่ย ผมให้ที่ 75-80% นะครับ แล้วก็เกียร์ก็อาจจะต้องดีนิดนึง คนที่ไม่มีเนี่ยก็ประยุกต์ใช้นะครับ ให้ประยุกต์ใช้ในส่วนของที่ตัวเองมีเนาะว่าเรามีแบบไหนประยุกต์ได้แบบไหนนะครับ ก็เล่นให้สนุกแล้วกันครับ <laughs> เกมนี้มันพลิกแพลงดัดแปลงได้นะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ คนที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอลาไปก่อนเนาะ เล่นเกมให้สนุกซื้อขายผ่านกลางทุกครั้ง สวัสดีครับ บาย